สวัสดีครับ บ้านสวนสุวิภาครับในเรื่องของทุเรียน อ่ะผมมาให้เก็บความรู้นะครับ ในเรื่องของ อ่า พันธุ์ทุเรียนนะครับ หรือต้นทุเรียน มีสองรูปแบบนะครับ พันธุ์นี้อาจจะหลากหลายนะครับ มีหลายพันธุ์นะครับอ่าแต่ว่า เขาเรียกว่ารูปทรงหรือรูปแบบนะครับ รูปทรงของต้นนะครับ หรือเป็นกิ่งนะครับอ่า อ่ะอย่างตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่ากิ่งกระโดง กิ่งกระโดงก็คือเป็นลักษณะที่กิ่งนะครับ ที่มีกิ่งข้างออกแบบนี้นะครับ ทรงเป็นพุ่มแบบนี้นะครับ อ่า รูปแบบของอ่าการเลือกกิ่งทุเรียนนะครับ อ่า มีอยู่สองแบบนะครับ มีกิ่งข้าง กับกิ่งกระโดงนะครับ ตัวที่ผมถ่ายให้ดูนี่ก็คือเป็นเรื่องอ่าเป็นทุเรียนกิ่งกระโดงนะครับเห็นไหมครับ ก็คือ กิ่ง กิ่งจะ อ่าออกทุกด้านนะครับ ออกทุกด้าน พูดง่ายๆคือเป็นยอด ยอดปลายของทุเรียนนะครับอ่าเขาเรียกว่ากิ่งกระโดงนะครับอ่า อ่ากิ่งข้าง กิ่งข้างการ ทาบกิ่งจะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องของ ต้นกิ่งข้างนะครับ อ่า ส่วนต้นกิ่งข้างก็จะออกเป็นกิ่ง กระโดงเหมือนเดิมครับ เมื่อต้น ใหญ่และสมบูรณ์นะครับนี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกิ่งข้างนะครับ สังเกตง่ายๆว่า ทรงพุ่มจะออกออก ออกข้างใดข้างหนึ่งเยอะนะครับ แต่พอเขาโตมาก็จะเป็นกิ่งกระโดง เหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่ากิ่งข้างนี้นะครับ จะออกลูกนะครับ ก่อนกิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงนี้จะออก จะออกลูกช้านะครับ อ่า ผมก็มีทั้งกิ่งข้างและกิ่งกระโดงนะครับ อันนี้เป็นเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งข้าง นะครับ เป็นกิ่งข้างออกสองข้างแบบนี้ แต่เขาก็จะออกเป็น ทรงกิ่งกระโดงเหมือนกันแล้วนะครับ เหมือนกิ่งกระโดงแล้วนะครับ เนี่ย อ่า ก็ถือว่า เป็นเกร็ดความรู้นะครับ วันนี้ สำหรับ คนที่จะเลือกต้นพันธุ์ในเรื่องของการปลูกทุเรียนนะครับ มีกิ่งข้างกับกิ่งกระโดงก็ ก็ สามารถเลือกได้ทั้งสองนะครับสำหรับใครใครที่สนใจในเรื่องของการปลูกทุเรียนก็เลือกเอาครับว่าจะเอากิ่งข้างหรือกิ่งกระโดง ในการปลูกนะครับ ก็ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ